ผมเหนื่อยและผมเบื่อในขณะนั้นเพราะว่าผมขี้เกียจเป็นเครื่องมือทางการเมือง ของหลายฝ่ายรวมทั้งฝ่ายทหารที่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายเพื่อจะได้เข้ามายึดอำนาจ และถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดผมเป็นคนแรกในแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ลาออกจากการเป็นแกนนำวันนั้นโดยผมไม่เอาแล้ว นะฮะปัญหาชาติบ้านเมืองถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณจัดการกันเองนะฮะในที่สุดแล้ว ทางสายพรรคประชาธิปัตย์นะฮะก็เห็นว่าไม่สามารถจะผลักดันผมออกไปได้ นะและอีกอย่างหนึ่งพวกแกนนำทั้งหลายก็เห็นด้วยกับผมก็ในสุดก็ลาออกกันหมดเลยในที่สุดพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็เลยไม่มีแกนนำภาระก็เลยตกไปอยู่ที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็เลยนำมวลชนแล้วก็ นะชูประเด็นของเรื่องการนิรโทษกรรมสุดซอยท่านผู้ชมครับ อารมณ์ของสังคมในขณะนี้เนี่ยเป็นอารมณ์ที่ ร่วมกันหมดไม่มีการแบ่งแยกสีอะไรพวกไหนแต่ว่าทุกคนออกมาเพื่อประท้วงพรบนิรโทษกรรมสุดซอย นะฮะก็คือว่าไม่เห็นด้วยผู้พิพากษาซึ่งปกติแล้วจะเก็บเนื้อเก็บตัวก็จะเป็นครั้งแรกที่ผู้พิพากษามีการเซ็นชื่อสนับสนุนว่าไม่เห็นด้วยกับการ เอาพรบนิรโทษกรรมสุดซอยนะฮะ ในที่สุดก็เลยปรากฏการที่มีคนมาประท้วงเป็นล้านล้านคนจำนวนเป็นล้านล้านคนที่ช่วงหลังแกนนำกปปสบางคนเอามาอ้างอิงนั้นเนี่ย อ้างอิงโดยไม่เข้าใจว่าในขณะนั้นเขาออกมากันด้วยพรบนิรโทษกรรมเท่านั้น แต่พอประท้วงไปไปมามากลายเป็นมหกรรมการชุมนุมทางการเมืองทั่วกรุงเทพนะเดี๋ยวตรงนั้นก็มีประท้วงตรงนี้ก็มีคนชุมกันมีพวกไฮโซเอ่ยพวกดารงดาราเอ่ยเอาอาหารการกินมาเลี้ยงเอาผ้ามาให้มาจัดวงดนตรีเล็กๆน้อยๆมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความสนุกสนานไปไม่ได้จริงจังกับการเมืองจนในที่สุดแกนนำกปปสก็เลยตัดสินใจที่จะขยับขยายประเด็นของการต่อสู้เพื่อการนิรโทษกรรมทางการเมืองเพื่อผลักดันต่อไปที่จะให้กลุ่มของตัวเองนั้นเข้าไปมีอำนาจในชาติบ้านเมืองนะในในโดยที่อ้างว่ามีประชาชนออกมาประท้วงกันเป็นล้านล้านคนท่านผู้ชมครับ จนในที่สุดแล้วเนี่ยก็กลายเป็นสัจวาจาที่บรรดาแกนนำทั้งหลาย ซึ่งนำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าไม่ได้นะถ้าจะมีการเลือกตั้งเราต้องมีการปฏิรูปการเมืองก่อนท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหม เราต้องมีการปฏิรูปตำรวจตำรวจใช้ไม่ได้เพราะตำรวจมาจับพวกกปปสแล้วตำรวจรับใช้ ผู้มีอำนาจซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะผมเจอด้วยตัวผมเองมาตลอดเวลานะฮะแต่ไม่เป็นไรแต่นั่นคือสัจวาจาที่จะเรียกเสียงฮือฮาและเรียกเสียงสนับสนุนเห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันว่าไหนๆจะทำทั้งทีแล้วปฏิรูปการเมืองซะปฏิรูปตำรวจซะปฏิรูปโน่นปฏิรูปนี่ตกลงมีหัวข้อปฏิรูปเต็มไปหมดเลย นะจนกระทั่งท่านผู้ชมครับจนกระทั่งแล้วคุณ สุเทพเทือกสุบรรณก็เดินหน้าต่อไปนะถึงขนาดที่เราว่าจะหาช่องว่างในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะในขณะนั้นโดยที่ต้องการจะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นไปกราบถวายบังคมทูลให้พระองค์ท่านใช้รู้สึกจะมาตราเจ็ดมั้ง นะฮะที่จะมีการแต่งตั้งนายกขึ้นมาใหม่อีกคนหนึ่งเพื่อมารักษาการหรือมาดูแลต่อไปแต่ว่าข้างบนพระองค์ท่านไม่เอาด้วยนะ จนทั้งในที่สุดแล้วเนี่ยมีข่าวลือออกมาว่าจะมีการปฏิวัติยึดอำนาจกัน ในขณะนั้น นะฮะโดยที่จะเป็นกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่ง นะยึดอำนาจก็ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในขณะนั้นนะซึ่งพยายามที่จะ สร้างความสมดุลกันไม่ให้ทะเลาะกันมากไปกว่านี้รักษาความสงบโน่นนี่นั่นนะแต่ว่าในขณะเดียวกันทางกลุ่มทหารของพลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้เตรียมการไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหมดทุกอย่างหมดเลยนะฮะจนในที่สุดแล้ว คุณทักษิณได้ข่าวมาว่าจะมีการยึดอำนาจ นะฮะ จตุพรพรหมพันธ์ก็รู้ว่าจะมีการยึดอำนาจ สุเทพเทือกสุบรรณก็รู้ว่าจะมีการยึดอำนาจมีผมคนเดียวที่ไม่รู้เพราะผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ ถ้าเขาเรียกสลิมสลิมก็คือพวกกปปสไม่ใช่ผมผมไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาผมเข้าไปอยู่ในหัวข้อของความเป็นสลิมสลิมก็คือกปปสนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนั้นเวลานั้น ทั้งหมดก็เห็นว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ยุติการประท้วงทหารออกมาเมื่อทหารออกมาเรียบร้อยแล้วก็ออกมาบนเงื่อนไขที่ว่า เพื่อยับยั้งไม่ให้มีการนองเลือดจริงๆแล้วท่านผู้ชมมามองย้อนหลังกลับไปจากวันนี้วันนี้แล้วไม่มีการนองเลือดหรอก ไม่มีหรอกครับนะฮะมีแต่การปะทะกันบ้างแม้กระทั่งมือปืนป๊อปคอร์น ที่ไปยิงคนโน้นคนนี้เนี่ยมันก็เป็นคนคนหนึ่งของกปปสที่เป็นคนจัดเข้ามาในการยิงนะฮะที่อยู่แถวๆนั้นน่ะนะฮะบ้านใครอยู่แถวๆนั้นน่ะอยู่แถวๆบางเขนก็ไปดูแล้วกันนะฮะบ้านทรงไทยอ่ะคนคนนั้นแหละเป็นคนที่จัดมือปืนป๊อปคอร์นออกมายิงเรื่องนี้ผมรู้หมดทุกเรื่องนะฮะแต่ไม่เป็นไรช่างมัน พอผ่านเรื่องนี้ไปปังปั๊บเนี่ย สิ่งที่ผมผิดหวังมากที่สุดก็คือว่า ผมเป็นคนที่เห็นว่าความยุ่งยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ คดี จำนำข้าว ซึ่งผมต่อสู้มาตลอดหมอวรงค์เป็นคนจุดประเด็นแล้วผมก็ช่วยสนับสนุนต่อสู้มานะฮะ การจำนำข้าวเนี่ยผมเห็นว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ไม่ได้แล้วประเทศไทยจะพินาศฉิบหายหมด นะทหารจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าผมไปคิดถึงโมเดลของทหารโปรตุเกส ทหารโปรตุเกส เวลานักการเมืองคอร์รัปชันหรือทำไม่ดีไม่ร้ายกับชาติบ้านเมืองเขาจะออกมายึดอำนาจพอยึดอำนาจแล้วเนี่ยไม่เกินสามเดือนหกเดือนเขาจะกลับให้มีการเลือกตั้งต่อไปอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วเขาก็จะกลับไปที่กรมกรอง ผมกลับมองอีกแบบหนึ่ง ผมมองว่าถ้าวันนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะถ้าคุณประยุทธ์คืนอำนาจที่เอามา กราบบังคมทูลให้พระองค์ท่านช่วยตั้งรัฐบาลที่เป็นกลางขึ้นมาคนหนึ่งเพราะทหารไม่ควรจะไปเข้าข้างใคร ทหารเห็นมาวุ่นวายแบบนี้ยึดอำนาจมาตั้งรัฐบาลที่เป็นกลางแล้วมาแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจำนำข้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องโน้นเรื่องนี้นะฮะปฏิรูปทางการเมืองนะฮะปฏิรูปตำรวจ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วและเมื่อพร้อมแล้ว ถึงจะเปิดโอกาสให้มีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่เช่นนั้น นะฮะคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.เมื่อได้อำนาจมาก็ต้องการอำนาจอยู่ในมือและนั่นคือที่มา ที่มาของคณะคสช.ทั้งทั้งที่โดยหลักๆแล้ว ผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ที่อำนาจจะตกในมือคณะคสช.น่าจะคืนอำนาจไปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่พระองค์ท่านจะตั้งใครมาเป็นนายกตั้งครม.อะไรขึ้นมาเพื่อประสานงานเพราะว่าจะเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองหรือเสื้อฟ้าล้วนแล้วจะเป็นคนไทยทั้งสิ้น เรารู้อยู่แล้วว่าข้อบกพร่องมีอยู่ตรงไหนให้แก้ไป รักษาการ ดูแลชาติบ้านเมืองร่างรัฐธรรมนูญจะร่างไปสองปีสามปีก็ไม่เป็นไรขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและก็ไม่ใช้อำนาจเด็ดขาดโดยใช้มาตราสี่สิบสี่อย่างที่คณะคสช.ได้ใช้มาแต่ไม่เป็นไร ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ออกมาแล้วคสช.บริหารงานครั้งแรกเนี่ย ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมต้องจำเอาไว้ ว่าทหารเนี่ยไม่ใช่ผู้บริหาร แต่ว่าความที่ไม่ไว้วางใจ คณะรัฐมนตรีชุดแรกของคสช.ล้วนแล้วจะเป็นทหารทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานรัฐมนตรีว่าการโน่นการนี่ทหารทั้งสิ้นเลย ทหารทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงความ ถดถอยทางเศรษฐกิจถดถอยทางธุรกิจแล้วเนี่ยการปฏิวัติก็ทำให้เศรษฐกิจและธุรกิจมันถดถอยแต่การที่เอาทหารมานั่งเอาเพื่อนพ้องน้องพี่เข้ามานั่งนะใครเป็นยศพลเอกใครเป็นรุ่นเดียวกันได้รับรางวัลกันหมดทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเล่นพวกเล่นพ้องก็เริ่มขึ้น ก็เริ่มขึ้นจากการซึ่งคสช.เข้ามาอันนี้ไม่ต้องปฏิเสธกันเลยนะแล้วก็ข้อแรกที่เห็นได้ชัดว่าคสช.ทำผิดพลาดก็คือว่ายังหลงมางุมมางายอยู่กับการปรองดอง วันนั้นทุกวันนั้นหายใจเข้าเป็นสมานฉันท์หายใจออกเป็นสมานฉันท์ผมยังขำไม่หายเลยคนอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์จะต้องเดินขึ้นไปที่ กองทัพเพื่อไปประชุมกับฝ่ายตรงกันข้ามแล้วก็นั่งถกเถียงกันโชคดีที่ผมไม่โดนเรียกตัวผมเพียงแต่ถูกเรียกตัวไปกักไว้ที่ฐานช่าง ที่ราชบุรีสิบสี่วันแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ยุ่งกับผมอีกต่อไปเลยแม้แต่นิดเดียวเขาก็เลยเอาความสมานฉันท์ระหว่าง ฝั่งที่ต่อต้านเสื้อแดงและเสื้อแดงที่ไม่เห็นด้วยออกมาแล้วก็มานั่งพูดคุยกัน ประดิษฐ์คำพูดที่สวยหรู ว่าเราตอนนี้รักกันแล้วโน่นนี่นั่นซึ่งผมดูแล้วผมจะอาเจียนและผมคิดว่าวันหนึ่งข้างหน้ามันก็จะเป็นอย่างนั้นในที่สุดมันก็พิสูจน์ชัดว่ามันไม่ได้สมานฉันท์อะไรกันเลย ไม่มีการสมานฉันท์อะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียวในขณะเดียวกัน หลังจากนั้นแล้วเนี่ย หม่อมราชวงศ์ปรีดาธรเทวกุลท่านก็เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะท่านเป็นเป็นนักเรียนเซ็นทะเบียนรุ่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เลยเอาเข้ามาเพราะว่าท่านก็มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมที่จะดูแลทางเศรษฐกิจแต่ท่านดูแลได้อยู่ปีเดียว นะฮะพลเอกประยุทธ์ก็เปลี่ยนจากหม่อมราชวงศ์ปรีดี ปรีดาธรมาเป็นดรสมคิดจตุรพิทักษ์และทีมงานและนั่นคือที่มาของการเริ่มต้นของกลุ่มกุมารทั้งสี่ ซึ่งประกอบด้วยสมคิดประกอบด้วยสุวิทย์เมษินทรีย์ประกอบด้วยสนธิรัตน์นะประกอบด้วย คุณอุตมะ เป็นทีมงานที่เข้ามาดูแลเรื่องเศรษฐกิจ ท่านผู้ชมครับ จากวันนั้นเป็นต้นมา เศรษฐกิจไทยในขณะนั้น จะดีอย่างไรหรือเลวอย่างไรผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าการทำงานในระยะเวลาขณะนั้นเป็นการทำงานที่มีเอกภาพมากระหว่างทีมเศรษฐกิจพวกนี้อย่างน้อยที่สุดนะครับข้อเสียพวกเขาก็คือข้อเสียพวกเขาก็คือว่าเอาใจกลุ่มทุนมากจนเกินไป แต่นำมาในช่วงหลังเขาเริ่มรู้แล้วว่าการดำเนินนโยบายในช่วงต้นของเขาผิดพลาดเขาก็เลยเริ่มลงไปสู่รากหญ้ามากขึ้นแต่ประเด็นมีอยู่อย่างนี้ครับการทำงานเป็นเอกภาพกระทรวงพาณิชย์สนธิรัตน์ดูแลอยู่กระทรวงโน่นคนนี้ดูแลอยู่กระทรวงคมนาคม คุณอาคมซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการสภาพัฒน์ดูแลอยู่นะก็เป็นคนที่พูดภาษาเดียวกันก็สามารถที่จะผลักดันเศรษฐกิจให้ไม่เดินหน้าต่อไปได้จากเศรษฐกิจที่ใกล้จะติดลบก็ทำให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีขึ้นนะตัวเลขดัชนีต่างๆก็ดีขึ้นมาหมดนะไม่ว่าดัชนีการแข่งขันของประเทศไทยที่มีต่อ โลกก็สูงขึ้นกว่าเก่าดัชนีของความนิยมชมชอบในการลงทุนประเทศไทยก็ติดอันดับต้นๆจากแต่ก่อนอยู่อันดับท้ายๆขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเอาละ ในที่สุดแล้วท่านผู้ชมครับ ในที่สุดแล้วอะไรเกิดขึ้นมาท่านผู้ชม ความกดดันในระหว่างประเทศ ที่กดดันมาตลอดว่าประเทศไทยเมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งประเทศไทยเมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งก็เลยเกิดมีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาทันทีเพราะว่าถูกกดดันมาก จะมีการเลือกตั้งก็ต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมา รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ท่านผู้ชม เนื่องจากว่าคณะคสช.วันนี้พิสูจน์ชัดเจนแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องมาเถียงกันต้องการต่อยอดอำนาจ คือพูดง่ายๆว่าถ้ามีการเลือกตั้งแล้ว ในคสช.ก็อยากจะมีอำนาจสืบต่อเนื่องไป จะออกแบบรัฐธรรมนูญยังไงล่ะที่ให้ต่อยอดอำนาจได้ ตอนแรกก็ให้บวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญปรากฏว่าบวรศักดิ์ บวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นคนที่ไม่ยอมทรยศต่อวิชาชีพก็เลยร่างรัฐธรรมนูญออกมาไม่เป็นที่ไม่พอใจของคสช.ก็เลยมีการเปลี่ยน ก็เลยมีการเปลี่ยนบวรศักดิ์มาเป็นมีชัยฤชุพันธุ์ มีชัยฤชุพันธุ์คือใครมีชัยฤชุพันธุ์คือนักกฎหมายมือปืนรับจ้างที่พร้อมที่จะทำงานให้กับผู้มีอำนาจ ควบคู่กับวิษณุเครืองามทั้งสองคนนี้สามารถที่จะเสกสรรปั้นแต่งสามารถจะเอาข้อความทางกฎหมายมาสร้างความชอบธรรมในการกระทำอะไรก็ตามที่คิดว่าตัวเองจะกระทำแล้วก็ให้ผู้ที่ว่าจ้างตัวเองหรือว่ามีอำนาจสั่งการตัวเองนั้นได้ประโยชน์รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เลยออกมาในทิศทางที่เห็นได้ชัดว่านี่คือการ ต่อยอดอำนาจก็คือว่าการที่มีการแต่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบคน และการแต่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนก็เป็นการแต่งตั้งสวที่ไม่โปร่งใสเลยแม้แต่นิดเดียว เอาแต่พรรคพวกตัวเองทหารทั้งนั้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทหารพลเอกมั่งเป็นตำรวจมั่งเป็นโน่นเป็นนี่มั่งก็คือว่าพรรคพวกตัวเดียวกันที่จะมีอำนาจในการที่จะ รักษาดุลยภาพของรัฐบาลและเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากโครงสร้างที่เห็นในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็พิสูจน์ชัดเจนว่าคสช.ต้องการสืบทอดอำนาจ ทั้งๆที่ ทั้งพลเอกประยุทธ์ในขณะนั้นก็พยายามปฏิเสธว่าไม่มีการสืบทอดอำนาจแต่โครงสร้างของรัฐธรรมนูญมันชี้ให้เห็นชัดว่าเป็นการต่อยอดอำนาจจริงๆนะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แล้วเนี่ยเมื่อรัฐธรรมนูญออกมาเสร็จเรียบร้อยก็มีกกต.ตั้งขึ้นมาองค์กรอิสระตั้งขึ้นมาก็เป็นคนของคสช.ทั้งสิ้นท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรผิดปกติ สมัยที่คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตั้งกกต.ตัวเอง กกต.ที่ตรงเป็นองค์กรอิสระก็เป็นกกต.ที่รับใช้คุณทักษิณชินวัตรเช่นกันนะอย่างเช่นพลตำรวจเอกวาสนา นาน เพิ่มลาภท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าที่ไปติดคุกติดตารางเพราะว่าไปช่วย นะไปช่วยคุณทักษิณชินวัตรเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีอะไรน่าประหลาดใจถ้ากกต.ชุดนี้เป็นคนของคสช.แต่ผมเชื่อว่าเป็นแน่นอนที่สุด เป็นอย่างแน่นอนที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมสำหรับผมแล้วผมไม่รู้สึกมีอะไรผิดปกติในเรื่องนี้ นะฮะในขณะนี้ในขณะเดียวกันคสช.ในช่วงที่ยังไม่มีการร่างรัฐธรรมนูญก็เดินหน้าเพื่อที่จะเช็คบิลเรื่องเก่าๆเดิมทีแล้วจะเน้นไปในเรื่องของการประนีประนอมและการปรองดองตลอดเวลา อลุ่มอล่วยอะไรที่ละเลยกันได้ช่วยเหลือกันได้เพื่อความสมานฉันท์มีอยู่คนเดียวที่ทำให้วงแตกและสมานฉันท์ไม่ได้ก็คือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านไม่ยอม ท่านบอกไม่ได้ ผิดต้องเอาไปดำเนินคดีผิดต้องเอาไปดำเนินคดีผิดต้องเอาไปดำเนินคดีก็เลยเป็นภาวะการที่เกิด เกิดกระแสสังคมบีบคสช.ให้เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณไพบูลย์คุ้มฉายาทำ นั่นคือที่ทำให้บทบาทของคสช.โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องแสดงจุดยืนออกมาอย่างชัดเจนว่าท่านก็ไม่เอาด้วยกับคนที่ทำผิดกฎหมายในอดีตไม่ว่าจะเป็นคดีจำนำข้าวไม่ว่าจะเป็นคดีโน้นคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองโน่นนี่นั่นนะฮะท่านผู้ชมจำไว้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาคือ คนที่ทำให้ ขบวนการสมานฉันท์และปรองดองที่เขาคิดว่าสำเร็จแล้วเนี่ยมันไม่สำเร็จก็เพราะว่าพลเอกไพบูลย์ไม่ยอมสมานฉันท์ด้วยกับสิ่งที่ทำผิดในอดีตเพราะท่านต้องการจะล้างพวกนี้ออกไปนะครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมา เมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วและรัฐธรรมนูญออกมาเสริมโครงสร้างที่จะสามารถจะทำให้ต่อยอดอำนาจได้ สิ่งต่อมาก็คือว่า และใครล่ะ ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหลังจากมีการเลือกตั้งแน่นอนที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเต็งหนึ่ง เป็นแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งถูกวางไว้บนแท่นไว้เรียบร้อยแล้วว่านายกคนต่อไปต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ว่าจู่ๆแล้วพลเอกประยุทธ์จะมาเป็น นายกรัฐมนตรีได้ยังไงเพราะท่านเป็นคนขี้อายท่านขี้เขิน ท่านไม่อยากแสดงออกท่านต้องการที่จะไม่ต้องการไปสัมผัสกับการเมืองท่านต้องการแสดงออกว่าเฮ้ยผมไม่ยุ่งการเมืองนะ วงเล็บแต่ถ้าคุณจะเชิญผมเป็นนายก ผมก็ยินดีรับนะถ้ามันโอเค มันต้องมีหน่วยงานที่เชิญ นะฮะ นี้ก่อนที่พลเอกประยุทธ์ หรือก่อนที่จะมีหน่วยงานหรือองค์กรอะไรก็ตามที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเชิญพลเอกประยุทธ์ก็จะมีพวกหน้าม้าท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นไหมสมัยที่สมัยก่อนเขามีปาหี่อ่ะ ไอ้คนที่ถือค้องแล้วตีพาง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 บอกว่าโอ้ยเตรียมตัวดูนะเดี๋ยวมีกายกรรมพิเศษพาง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 นะมีอยู่หลายคนแต่คนที่เป็นหัวหน้าปาหี่นั้นชื่อไพบูลย์นิติตะวัน นะฮะคนคนนี้ ก็จะออกมาชี้ชัดเจนแล้วว่าผมเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็น เป็นเหมาะสมที่จะเป็นนายกมากที่สุดโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นแล้วผมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะด้วยเหตุนี้นะฮะมันก็เลยมี มีขบวนการที่เริ่มขับเคลื่อนที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีเอ๊ะแต่มันก็ขาดนี่ มันขาดอะไรนะท่านผู้ชม มันขาดองค์กรหลักที่จะมารับผิดชอบ และมันก็ต้องเป็น นักการเมือง และมันจะต้องเป็นพรรคการเมืองด้วยมันจู่ๆจะมาเป็นองค์กรอิสระไม่ได้นะฮะ ก็หันไปมอง เทคโนแครตสี่คน มีใครนะฮะมีอุตมะ มีสนธิรัตน์มีสุวิทย์เมสินทรีย์มีกอบศักดิ์ภูตระกูลและแน่นอนที่สุดคนที่อยู่เบื้องหลังสี่คนนี้ก็คือสมคิดจตุศรีพิทักษ์ สมคิดระยะแรกๆก็ถอยตัวออกมาบอกว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวแต่ก็เกี่ยวด้วยเต็มตัวในการที่จะตั้งพรรค พลังประชารัฐทำไมต้องเป็นพรรคพลังประชารัฐเพราะว่าทีมงานสมคิดเป็นทีมงานที่ตั้งนโยบายประชารัฐขึ้นมานะฮะเป็นการตั้งทีมงานประชารัฐขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเป็นทีมงานที่ตั้งขึ้นมาแล้วผลงานของประชาประประชารัฐนั้นเอามาคานกับ ลัทธิประชานิยมของทักษิณ คือประชารัฐเป็นการเอา ทุนต่างๆเนี่ยลงไปสู่รากหญ้า ให้ไปร่วมกับรากหญ้าไปสนับสนุนรากหญ้าให้รากหญ้าเกิดได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ทฤษฎีประชารัฐก็เลยโด่งดัง ก็เลยมีความคิดที่จะต้องตั้งพลังประชารัฐทีนี้สี่คนกุมารสี่คนนะฮะ ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเทคโนแครตท่านผู้ชม คือไม่มีความประสบไม่คือไม่มีความเชี่ยวชาญในทางด้านการเมืองไม่ได้เคี่ยวลากดินเหมือนหลายๆคนและไม่มีสสอยู่ในมือแต่เป็นเทคโนแครตจริงๆและตั้งใจทำงานเมื่อเอาคนสี่คนที่มาตั้งพรรคพลังประชารัฐนั้นมันย่อม ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเอาคนอย่างสมศักดิ์เทพสุทินมาตั้งพรรคพลังประชารัฐหรือเอาคนอย่างวิรัชรัตนเศรษฐ์มาตั้ง เหมาะดีกว่าที่จะมามานะฮะกว่าเอาคนอย่างวิรัชรัตนเศรษฐ์หรือเอาอดีตนักการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะฮะท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมองย้อนหลังไป สมัยยุคทักษิณชินวัตร ตอนทักษิณชินวัตรกำลังเข้ามาเพื่อจะเสนอตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นมีเสียงฮือฮามากทุกคนชมทุกคนชอบ ทุกคนบอกว่าเหมาะสมที่สุดแล้วทุกคนก็มุ่งหวังที่จะสนับสนุนทักษิณชินวัตรนะแต่ปรากฏว่าในข้อเท็จจริง เสียงที่จะได้เข้ามานั้นมันต้องได้มาจากสสที่เคี่ยวลากดิน นะไม่ใช่ คนที่มองว่าเออเป็นคนดีนะผมจะเลือกให้ไม่ใช่เพราะการเมืองก็คือการซื้อเสียงอยู่เหมือนเดิม นั่นคือที่เกิดของสนอเทียนทองไง นะฮะเมื่อสนอเทียนทองเข้ามาสนอเทียนทองก็เอากลุ่มนั้นเข้ามากลุ่มนี้เข้ามาก็คือย้อนยุคทักษิณได้ใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ถูกร่างขึ้นมาเพื่อให้การเมืองมันดีขึ้นแต่เนื่องจากขบวนการ เข้ามามีอำนาจในรัฐบาลนั้นต้องมีสสอยู่ในมือมากพอเกินครึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใช้วิธีเอาคนดีเข้าไปเสนอให้ประชาชนแล้วเนี่ย ไม่มีใครรับไม่มีใครเลือกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอีสานและทางเหนือ ทางอีสานทางเหนือนะครับทางใต้นี่ส่วนใหญ่แล้วเป็นของพวกพรรคประชาธิปัตย์นะฮะเพราะฉะนั้นในอีสานทางเหนือก็เลยต้องการคนที่พร้อมที่จะลงถึงลูกถึงคนด้วยเหตุนี้ทักษิณเลยจำเป็นต้องใช้บริการของสนอเทียนทอง ฉันใดฉันนั้น พลังประชารัฐก็เช่นกัน นะเพอเอิญพลังประชารัฐนั้นเนี่ยมันมีนโยบายประชารัฐที่มันได้ใจคนพอสมควรนะมันก็เลยเอาคน หลายคนเนี่ยมาฮือฮาเข้ามาทุกคนก็เริ่มเข้ามาร่วมกันมีคนที่แล้วผสมกับกปปสด้วยในบางส่วนก็เลยทำให้มีคนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนดีนะนี่เคยอยู่กปปสนะนี่เคยร่วมประท้วงตรงนี้นะตรงนี้เป็นอย่างนี้ก็เลยจะมีหน้าใหม่ๆเข้ามาแต่หน้าใหม่ๆอย่างนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพมหานคร นะไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่เขาไม่ได้สนใจหรอกครับคุณเป็นกกปสหรือเปล่าเขาสนใจว่าเฮ้ยคนคนนี้เคยไปงานบวชเคยจ่ายเงินเท่านี้หัวคะแนนบอกว่าเลือกคนนี้นะเอาเดี๋ยวจ่ายให้หัวละสามร้อยหัวละห้าร้อยจ่ายเงินกันทั้งนั้น ไม่ว่าการเลือกตั้งที่ไหนครั้งใดในต่างจังหวัดไม่มีการไม่เสียเงินท่านผู้ชมนะฮะและนี่คือสิ่งที่ ผมกำลังจะเรียนท่านผู้ชมว่าไม่มีการปฏิรูปการเมืองตามที่คุณสุเทพเทือกสุวรรณพูดเลยแม้แต่นิดเดียวในฐานะที่เป็นหัวหน้ากปปส ไม่มีการปฏิรูปตำรวจด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสุเทพพูดนั้นเปรียบเสมือนลมที่ผายออกมา ไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียวคือเป็นคนที่ผิด